เฮ้ย ประโยชน์ใช่ประโยชน์ใช่ ไฮไลท์แหละ ตายแล้วลูกพี่เรา รู้นะลูกพี่อ่ะอยากเห็นสาวๆตกน้ำนะฮะลูกพี่เราต้นข้าวนะครับ ไม่รอดแน่ ลูกพี่เรามาแล้ว นะฮะ นั่นเลยลูกพี่เราเล็งไว้แล้วเนี่ย นะฮะนั่นไงนั่นไงแววตาลุกวาวเชียว
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วใช่ไหมเอาอีกแล้ว
วิ่งได้ไม่ทัน
แต่ว่าแมงกะบี้ทำล่วงไปแล้วนะ นะครับแมงจัดมันแล้ว นั่งมันดีนะน้องเอ้โอ้ หมังแท้
โดนเลยอ่ะ
ไหนวะ ลูกเดียวลงเลยเหรอ
ลูกเดียวลงเลยอ่ะ
โอ้ตายแล้ว เสร็จแน่ น้ำเย็นไหมเนาะ น้ำเย็นไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดีเว้ย เอามาเว้ย
อย่าเล่นคนสวยเลยอ่ะ รายงานกลุ่มด้วยไม่ใช่งานกลุ่มอยู่
ครับวันนี้นะครับสาวน้อยตกน้ำนะครับฝีมือของลูกพี่เรานะฮะต้นข้าวสุปิยานะฮะ มาลูกแรกก็ล่วงนะแต่ผมถ่ายไม่ทันนะครับ ถ่ายไม่ทันจริงๆมาล่วง เฮ้ย ล่วงเฮ้ยอีกลูกหนึ่งล่วงโอ้ยพี่ เฮ้ยไม่ใช่ อีกนิดเดียวโอ้ย โอ้ ดวงดีแท้นะครับน้ำมันเรานะครับ ทำก็สาวมองหน้าเลยนะครับ หนาวแน่เลยเนี่ย คงจะหนาวมากอ่ะ เอาละเปลี่ยนคนนะครับเปลี่ยนคนหนาวแล้ว ข้าวเรานะครับ เอาจะล่วงหรือไม่ล่วงจะล่วงไม่ล่วง ไปโดนอะไรเนี่ย เอาให้โดน นิดเดียวโดนเอ้ยนิดเดียวนิดเดียว โอ้ยไม่โดนละไม่โดน เต็มแรงเลย เต็มแรงเอ้ยนิดเดียว เฮ้ยเบาไปเบาไปอีกแรงแรง โอ้ยสนุกสนุก เอาเว้ยโอ้ยยอดเลยนะครับสาวน้อยตกน้ำทุกคนสนุกมากเลยครับ แต่ผมไม่ค่อยเห็นที่ไหนนะที่นี่แหละเคยเจอ ไม่ค่อยได้เจอ หายาก
ไปนั่งให้น้องมาป่า
เอางั้นเหรอ
มีอารมณ์ มีแน่นอนแต่มันมีอารมณ์
เอาแล้วครับ รอบนี้ ร่วงหรือไม่ร่วงรอดูนะครับ
รอดหรือไม่รอดนะ
ครับรอลุ้นรอลุ้น พร้อมหรือยัง พร้อมยัง
เราก็ถ่ายลงกลุ่ม
โดน
เขาไปเก็บตังค์เขาไปเก็บตังค์
ไม่เก็บเก็บเก็บอยู่เก็บอยู่ ร่วงอ่ะร่วงอ่ะ ร่วงไปแล้วนะครับร่วงหลายรอบแล้วเนี่ย
พลังเงียบมีพี่คนเดียวอยู่เนี่ย พรุ่งนี้ไม่มีงานใช่ไหม ไปกลับมันต้องอย่างนี้แหละต้องตาม ไม่จริงๆเพราะคุณจะเอาไป วัดป้า อยากอาจารย์ชวนน้องไปด้วย
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ใครกินกาแฟเนี่ย จะหลับกันไหมเนี่ย
อะไรวะ อะไรอะไส้กรอก
ลูกพี่เราไปไหนเนี่ยนู่นลูกพี่เรา เขาเรียกนะไส้กรอกเลยวุ้นเส้นเหรอ เออ ใจหัวใจมา ถังหูหลูนะครับ หวานเจี๊ยบนะฮะ อาหารหวานนะครับทุกคน โอ้วันนี้ช้อปปิ้งเยอะมากเลยครับทุกคน เกือบไปทุกร้านนะครับ น่า ฮะ อะไรครับ มะนาว ลองถือไหม โอ้ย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 
เขาบอกว่าที่นี่ ร้องได้กันทุกคนเลยเพลงนี้
ร้องได้ทุกเพลงด้วย
จะงอนกลับบ้านแล้วนะ
เออ
ร้องได้ทุกคนจะไม่ร้องแล้วนะ
ตีแล้วคนช่วยร้องเออ
ร้องเพลงทั้งร้อนทั้งเหนื่อย อ่ะดูละ
เพราะว่า ไปอยู่ที่ไหน ขวัญใจ นี่โอ้แม่ผมหัวเธอลืมดวงแล้วไหม ขวัญใจที่เคยยืน เป็นดาบเป็นน้ำว่าสี่ปีก็หวนมาใหม่แล้วมีอะไร ใหญ่เธอลืมสัญญา ไม่ดื้อหรอกน้อง ถ้าเธอจะลืมคนเก่าจะลืมคนเก่าจะลืมเรื่องราว
นี่ พลังเงียบกลับไปหมดแล้ว
ที่เธอนั้นเคยสัญญา
เมื่อวาน
ที่เธอ แนบเนียนที่ช้ำและเกินงานนา โทกระบา อยู่ใน เธอมันลืม โจกระตายอยู่ใน เธอลืม
คืนนี้นะครับ คลิปน้องต้นข้าวปลาสาวน้อยตกน้ำจะเป็นคลิปไวรั เลยนะครับ ดังแน่เดี๋ยวแมงบี้จัดให้
ผมจะไปไหว้พระต่อเลย ขอให้แฟนคลับ
ขอบคุณนะผมจะไปไหว้
ป๋า ซามูไรแล้วเนี่ย
ใจบุญซะด้วย
แรกแล้วในหน้ารถยุ่งแล้วเห็นได้อีดาบอ่ะ
จ่าออนเขาจ่าออนไม่อยู่จ่าออนไม่อยู่
ได้ดาบ
เดี๋ยวโดนเนี่ยออนโดนแน่ เออ เอ้ย
ต้นข้าว
เออ
ยายขอถ่ายรูปด้วย
ถ่ายเลยครับถ่ายได้เลยมา ไม่ต้องเกรงใจ โอ้โห
เจ็บมาเจ็บ
ยุทธจักรของข้า แม่นางแม่นาง
หลักกันให้ยา
อ่า
วันนี้ได้ดาบป้าแจงเดือดร้อนแล้ววันนี้เดือดร้อน
ใช่ จ่าออสไม่อยู่ โดนแน่ อ่ะพี่ม่อนไงพี่ม่อน
ได้ดาบ
เฮ้ยเฮ้ย
จะไม่มองออกข้าวมานั้นแล้วใครจะไม่จ้องหัวใจของพี่ที่ยังไม่คุ้มครองมันอยากให้น้องมาเป็นคู่ใจ
มอง เออมีเรื่องมีเรื่อง
งอนแล้ว
งอนอีกแล้ว
งอนอีกแล้วงอนอีกแล้วพี่
เออ
คิดอย่างไรไปได้ไหมมาละ
อ๋อ เอ้าไม่เข้ากล้องไม่เข้ากล้องเข้ากล้องเลยโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยของเล่นใหม่ของเล่นใหม่
พี่บ่าวก็หน่อยจะได้แฟนดูก็มาแม่มีคงไว้ไม่ใช่แค่กิ๊กเก่าได้ยินไหมน้องพี่บ่าวมาใส่หัวใจแล้วน้อง
อ้าวลูกพี่เราไปไหนแล้วอะ ไหนอะ ไปไหนแล้วรอด้วย รอด้วย รอด้วย ด้วยรอด้วย รอด้วยอย่าเพิ่งเถอะ โอ้จะกลับแล้วเหรอเนี่ย รอบเนี้ยกลับของจริงทุกคน โอ้ เตรียมไปดูคลิปน้องต้นข้าว ปลาสาวน้อยตกน้ำให้ดี โคตรมันแต่ว่าแมงกะบี้ไปปลามาก่อนแล้วหน้านั้นนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปอยู่ไปไหนวะ เอาจบคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ